กราบสวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะพ่อพี่น้อง
สวัสดีเด้อพ่อพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะ วันนี้
แม่พ่อพี่น้อง มื้อนี้เป็น
<laughs> มื้อสันวันดีเนาะพ่อพี่น้อง
แม่นมื้อนี้สิน้องอันสิไปซื้อรถเนาะพ่อพี่น้องไปกับบ๊อบบี้แล้วก็เอื้อวันเนาะเอื้อวัน
ซื้อรถ แม่น
ตากล้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สิไปซื้อรถอยู่ปากเซพ่อพี่น้องแล้วก็เอาน้อยหันถ่าอยู่ทางพุ่นแหล้วพ่อพี่น้องปากเซ
ถ่ายอยู่ปากเซเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า
แม่น
น้าบ่าวหาถ่ายอยู่พุ่นเราไปอยู่เซนี่
เราอยู่เซแล้วก็ให้เราถ่า
เราเฮ็ดเวียกอยู่เซ
เฮาก็สิให้เราพาไปซื้อเฮาก็สิเข้าไปหาเรา
ให้เราพาไปซื้อ เดี๋ยวสิไปซื้อรถจักรพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ไปท่าเบิ่งกันเด้อพ่อพี่น้องว่าสิ
เราก็
เป็นใจเนาะรถเพราะว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งราคารถ
ราคาเท่าไหร่อิหยังจังไดเนาะ
อยู่ลาว
ราคารถฝั่งลาวรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งลาวเรา
ราคารถฝั่งลาวนำรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งลาว
ณ ตอนนี้เนาะ
อืม
ณปี
แม่น
ตอนนี้
สองพันยี่สิบเอ็ดนี่
ตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ดนี่มัน
สิราคาเท่าไหร่
รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ราคาเท่าไหร่
มันสิราคาเท่าใดเดี๋ยวสิพาไปพ่อพี่น้องไปเบิ่งไปชมพ่อพี่น้อง
แม่เนาะ
นะ
ซื้อมาก็ซื้อมาเพิ่นสิซื้อไปเที่ยวโรงเรียนเพิ่นเนาะเพิ่นสิเอารถรถตัวนั้นก็ได้เวียกเนาะ
แม่นพ่อพี่น้อง
รถตัวนี้แหละพี่น้องมันมีคันเดียว
มันคันเดียวก็อยากไปไสมันก็ยาก
แล้วก็อยู่ในเรือนก็บ่มีรถใช้เนาะ
มันก็ยาก
อืมแม่น
มันไปไสมาไสก็ยาก
ก็เลยไปซื้อ
ก็เลยต้องซื้อเพิ่มคันหนึ่งเพราะว่าน้องอั๋นต้องเที่ยวโรงเรียน
ก็ ต้องไปโรงเรียน
คู่มื้อเนาะ
อืม ต้องไปโรงเรียนซุมื้อ
แม่นไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวสิไปแวะเอาเงินอยู่นอกอีกพ่อพี่น้องไปแวะเรือนน้องอันอยู่นอกอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็
ไป อืม ไปหาน้องอ้น
สิไปเลยไปหาน้องอ้น
ไป
มาฮอดนอกแล้วพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไป หาน้องอ้นก่อน ก็สิเข้ามาเอาเงินเด้อพ่อพี่น้อง พาน้องอ้นอยู่ไสฮะ
เนาะ
อีแม่นอน น้องอ้นก็นอน เดี๋ยวเข้ามาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็สิได้ออกไปพ่อพี่น้อง
เอาเขามาเอา
เข้ามาเอาเงินก่อน นะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็สิได้ออกไปเนาะ ออกมาจากเรือนแล้วเมื่อกี้นี้แวะเอาเงินอยู่เรือนอีแม่อีแม่อยู่เรือน ไปพ่อพี่น้องไปเดี๋ยว ไปถ้าเจอกันอยู่ปากเซ ประมาณ
ว่าสี่สิบลักสี่สิบปลายลัก
ไปปากเซก็ประมาณสี่สิบกิโลพ่อพี่น้องก็สิใช้เวลาประมาณ
รถ
หนึ่งชั่วโมงพู้นแหละ
หนึ่ง
พ่อพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เอาดันโดดเลย ไปว่าบีสิไปเอาโดดกัน
นี่พ่อพี่น้องร้านแม่นอยู่ปากเซเด้อพ่อพี่น้อง ไอ้น้อยมาเลย เดี๋ยวสิเข้าไป เบิ่งรถก่อน
เอาก็ไปเดือกสิอัน
ถ้าปิดปากใส่อยู่บ่ใส่น้อง
เจ้าคัน
ใส่อยู่บ่
แม่ ใส่แต่ว่า
ข้อยเอามาแล้วข้อยบ่ได้ใส่
ใส่ติเขาหาดแล้ว
ใส่ใส่โดด
ใส่แล้วเว้ย
อืมพอดีคือ
ไปมากกว่าสิใส่ให้
ซื้อฮะ
คือ
มาฮอดร้านรถแล้วล้างได้นี่เนาะเมื่อนี่ล้างได้เด้อ
ล้างแล้วมันถือ
ไป
ไปไปมันน้อยเข้าไป
อ๋อสบายดีพี่น้อง
มาดี
ย่างเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อย
มาที่อันเดี๋ยวของเอา
เอาคันใดบ๊อบ น้องอันต้องเป็นคนมาเลือกนะ
อ่านมาเดี๋ยวไหม
อันเอาค่ะ
อยากได้คันไหน
เว็บไอมีอยู่เบื้องไหนบ่มีบ่
ถามเพิ่นไหม
ไม่อัน
เอาสิมาเทิร์นสิไปทางใด
อยากได้รุ่นใด
เดี๋ยวสิไปเลือกเบิ่งนี่มาอันนี้ก่อน
เป็นยังค่ะ
ตัวนี้จักล้าน
ต้นมากก่อน
รอ
เป็นเงินบาทนะ
เซาสอง มีเซาสองล้านกับเซาสามล้าน
อันพ่อแม่พี่น้องเวฟไอเนาะปีสองพันยี่สิบเอ็ดอันล้อแม็กหั้นเพิ่นขายอยู่ที่ยี่สิบสามล้านถ้วนก็บ่รู้คือกันว่าเป็นเงินบาทเท่าใดแต่ว่าเป็นเงินกีบหั้นยี่สิบสามล้าน
โอ้เออซาซามละ
ล้อแม็ก แพงเนาะ
อ๋อเซาสามล้านแหล้วเนาะ
ตัวมาซื้อยังอันเลือกได้
ถามถามราคาเงินบาทเบิ่งค่ะ
บ่นะบ่งามบ่งามเนาะมันบ่ได้งามเลยสีดำเนาะ
แล้วแต่คนมักไปเลยผู้เจ้าของ
บ่ ข้อยบ่มักสีดำเลย
อืมอันนั้นมักได้จ้ะผู้ชาย
แล้วแต่
ผู้ชายเขามักแต่เท่
นะ
อือสีดำมันก็เท่เลย
เพราะว่าต้องให้ผู้หญิงแหน่เบิ่ง
สิเอาสีใด
สีดำข้อยข้อยหั้นอยากได้เป็นสีดำมาแต่แรกแล้ว
สิเอาสีดำบ่ เอาแล้วบ่ เอาคันนั้นบ่
ต้นก็มักสีดำคือกัน
เท่าไหร่นี่
ซาสามละ
เซาสามล้าน ถามเป็นเงินบาทถามเพิ่นเบิ่ง
ถามว่าเป็นเงินบาทเท่าไหร่
เป็นเงินบาทราคาเท่าไหร่อะ
เป็นเงินบาท
อะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
ได้
คือรถประกอบมาในไทยมันสิ
ไปได้เกาะ
แต่
จักหมื่น
แบรนด์แต่นี่ก็ต่างตรงนี้อะไรก่อนอาจารย์เงินบาทบ่ สามสามหาศูนย์น่ะ
ฮะ
ราคาเท่าไหร่
สีดำพ่อพี่น้องงาม
งามบ่พี่น้อง
งามบ่เจ้าว่า
เออข้อยว่าเท่หั้นนะ
บาท สามพัน
อืมได้เท่าไหร่นี่
สาม
สามสามหาศูนย์เหรอ
แม่
ได้
ไป ไป เจ้าเจ้ามีเงินบาทเบิดบ่แต่ว่าเงินเงินบาทเท่าไหร่
เงินบาทเท่า
แม่
สามหาศูนย์
อ่า เป็นเงินบาทพ่อพี่น้องก็สามล้านปลาย
เป็นเงินกีบ
เบิ่งรถ
อันนี้กลายเป็นเงินบาท
หันเศร้าสามล้านเป็นเงินบาทหกหมื่น
เป็นเงิน หกหมื่น
<laughs> เป็นเงินบาทหกหมื่นปลายเว้าผิดพ่อพี่น้องขออภัย
เอาก็ไล่ล่าง แล้วก็
อ๋อ
แลกเปลี่ยน
มาซื้อให้บ๊อบบี้แหน่เด้อ
ถ้าเป็นเงินบาทนี่ราคาหกหมื่นบาท หกหมื่นปลายๆนี่แหละพี่น้อง
แม่น
เป็นเว็บไอ
เวฟไอปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ
เว็บไอร้อยสิบบ่บ่ฮอดบ่
ไปบ่จ๊ะ
ร้อยสิบกระต่างบ่
ร้อยสิบ เว็บร้อยเว็บไอร้อยสิบบ่
มัน มันเป็นร้อยสิบบ่ ร้อยสิบแต่ว่าเว็บไอ
มานี่นะ
เว็บแอลเว็บไอร้อยสิบ
อันนี้ขอถามเดท
เงินบาท
เป็นเงินบาท
ว่าสิได้เป็นเงินบาทเลย
มัน
ก็ไปแลก
เท่าไหร่
ฮัลโหล
ก็ไป เท่าไหร่
เออถามเดทก่อนว่ามันเป็นส่ำกันบ่
หา หกหมดละ
อ้าว
พ่อพี่น้อง อ่าพ่อพี่น้องตอนนี้ก็น้องอั๋นก็ตกลงว่าสิเอาสีดำแหล้ว เพราะว่าสีดำหั้นเลือก คิดไว้ว่าสิเอาสีดำตั้งแต่อยู่เรือนแหละมาหั้นซื้อสีดำ เพราะว่า เออ ส่วนตัวข้อยน้องอั๋นหั้นมักสีดำเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าก็เลือกหั้นก็เลือกเป็น
สีดำถูกใจน้องอัน
ก็เป็นคันนี้เนาะ ไปมาเบิ่งรถ
นี่
อ่าตัวว่าจะโทรมาเมื่อกี้นี้
รถนี่
เดี๋ยวว่าพี่น้องก็เลือกเป็นคันนี้
อืมพี่น้อง
ก็เป็นเวฟไอสีดำ
งามบ่ เว็บไอสองพันยี่สิบเอ็ดแม่นบ่
แม่น เวฟไอสองพันยี่สิบเอ็ด
หกหมื่น
รุ่นใหม่พี่น้องล้อแม็ก
บ่ได้
ล้อแม็ก คันล้อธรรมดาหั้นสิราคาเท่าไหร่
แม่นพ่อพี่น้องถ้าล้อธรรมดาแบบนี้นี่ ล้อธรรมดาแบบนี้เนาะ
แบบ เออราคา
สิแม่นราคาซาวสองล้าน
เออ
ซาวสองล้านก็
สิได้ยินอยู่บ่หวาน
ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่วะ เดี๋ยวสิน้องอั๋นสิขึ้นให้เบิ่งในคลิป
หกหมื่น อยู่นี่ของเจ้า
อ๋อ เพิ่นว่าหกหมื่นปลายเพิ่นว่า
อยู่นี่เท่าไหร่
ตัวนั้นหกหมื่นปลาย
อยู่นี่เด้
ตัวนี้ก็สิประมาณหกหมื่นเนาะ
บ่น่า
หกหมื่นหรือห้าหมื่นปลาย
หกหมื่นคือกัน
หกหมื่นคือกันบ่นี่
มันดื่นกันล้านเดียวเอง
บ่
เออ เออแม่นอยู่เนาะ
สอง ดื่นกันล้านเดียวหรือสองล้านนี่แหละ
ล้านเดียว
ล้านเดียว
โดดกันเป็นเงินลาว
ตัวนี้ซาวเอ็ดล้านตัวนี้ซาวสองล้าน
อ่าครับ
เออ แม่น
ดื่นกันล้านเดียวล้านหนึ่งก็สามพัน
เออ
ดื่นกันสามพันบาท
สามพันกว่า
ดื่นสามสาม
สามพันกว่าหน่อยหนึ่งหนึ่ง
บายได้ยังไง
สามพันประมาณสองสามสี่ร้อยนี่แหละ
เดี๋ยวสิเอาคันนี้ด้วยบ่อันเราสิเอาไปเช็ค
บ่เขาสิประกอบอ่าประกอบ
โอ
แม่น
สัญญาให้
เคเอาเอาคันนั้นแหละ
นี่จะเอกสารยังใส่ชื่อเจ้าเองบ่
บ่บาทบ่ยัง
อ๋อเอกสารบ่
ถ่าย
เอกสาร
ก็ใส่ชื่อเจ้าแต่ว่า
ถ้า ตามก่อน
เราใส่ชื่อชื่ออันนั้นเขาบ่มีอันนั้น
บ่มีสำมะโนบ่บ่มีบัตรบ่
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังใส่ชื่อใส่ชื่อเจ้าของรถโลด
ให้ชื่อเจ้าของเลยเนาะ
อันนี้ผู้นี้เนาะเจ้าของรถเนาะใส่ชื่อเจ้าก็ได้มีแต่เซ็นใบยื่นมาให้คันว่าบ่มีอ่าบัตรประจำตัวหรือว่าสำมะโนพอก็สำมะโนเจ้าติด
เออแม่นเจ้าไปกรอกชื่อเจ้าโลด
โอ้
อู่อยู่บ่ได้ติดแล้วบ่
ดีแล้ว
อ๋อได้ติด
ติดแล้วมีแต่ถ่ายส่งก็ได้ถ่ายกันเอาสิใส่อ่าประกอบแม่นป้ายเอกสารประมาณเดือนหนึ่งแล้วป้าย
เดี๋ยวถ้าเพิ่นเฮ็ดเอกสารให้เนาะเพิ่นเพิ่นสิเอาไปเอารถไปเช็ก
เอารถไปเช็กก่อนแล้วก็เฮ็ด อ่า
แล้วก็สิเฮ็ดทะเบียนเฮ็ดป้ายประมาณเดือนหนึ่ง
ทะเบียน ป้ายหั้นแหละเนาะพี่น้อง
จะยืน
ตอนนี้
ถ้าเอารถ
เว้าแรงแหน่เด้อย้านมันบ่ได้ยิน
หาจ่ายเงิน
เออบ่แม่นหนานะติดเข้ามาในเชียงเทือนพุ่นก็ได้เด้
เราจึงจะจ่ายเงิน
เขาสิโอนเบิดเลยบ่
อ่าเฮาได้ป้ายเฮาจังสิโทษอีกข้างก่อนทำได้ป้าย
บ่ต้องป้ายเขารับประกันเก็บให้เบิดแล้วสิเร่งให้ไวๆดอกเพราะว่าได้เฮ็ดสัญญาสดแล้วจ่ายเบิดเลยต้องป้ายมีแต่ข้อยจะเอาเบอร์โทรข้อยใส่ให้เดี๋ยวสิเร่ง
ป้ายมาเอาอยู่หานเด้อได้บ่
แม่นแม่นได้
หานเนาะ
ได้เลย
โอเค
ป้ายมีแต่สิเร่งให้เพราะคันเราจ่ายเบิดเลยมันสิไวกว่าคือพวกค้างเขาสิเอาไปก่อนนะครับ
เซ็ต
จ่าย
เซ็นชื่อก็ได้เซ็นชื่อ
เดี๋ยวมีแต่ข้อยสินับเมียนค่าเมียนเดือนหนึ่ง
ตอนนี้ก็เซ็ตเนาะให้เพิ่นเซ็ต เจ้าของรถ
เอาเบอร์โทรใส่ให้
ถามว่า
เซ็นชื่อ
นี่แหละคันคันเราสิมาเอาป้ายอยู่ร้านน่ะ
รถนี่ก็เป็นรถน้องอั๋น
มาเอาให้เก็บอยู่โตค่าเขาออกมาให้น่ะห้าสิบพัน
เราสองล้านแปดแสน
เออ
อันนั้นกระตาก็บ่แถมเนาะซื้อหลายคันเลยนะว่า
อยู่บ้านได้อยู่มันก็อยู่
มันมาเอาหลายคันแค่อีกคันป้ามาซื้อดอกป้าก็มา
คือตัวกระตานี่เราบ่ได้แถม
รู้บ่พี่น้อง
ไหน
มามาแต่ใด
บอกเพิ่นแหน่ติว่ากะต่าก็
คันว่าสิไปขอ
กระตาก็ซื้อ
บ่ได้ได้เด้อเด้อซื้อรถอยู่นี่
ซื้อต่างเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ที่ใส่มาเป็นอะไรแต่
ซื้อรถก็บ่ได้แถมกระต่า
ใส่ด้วยที่นะมาใส่ด้วยที่
บ่ซื้อดอก
ใส่ด้วยกับกับกันนะ
ซื้อรถบ่ได้แถมกะต่าเดะพี่น้องบ่คือฝั่งไทยเดะ
กันบาทเนาะ
ตามกันกันบาทนะ
ฝั่งไทยนี่สิได้เทิงกะต่าเทิงหมวกกันน็อก
เนาะ
หมวกกันน็อกสอง
อันเดียว
กะต่าหนึ่ง อันเดียวบ่
เอากระตามาใส่
หมวกกันน็อกได้กะต่า
ใส่กระตาได้ก็ได้
ครบเครื่องมอเตอร์ไซค์หั้นแหละ
ใส่เด้อแล้วพอได้ใส่หัน
ถ้าอยู่ลาวนี่บ่ได้ บ่ได้กะต่า
ตอนนี้กำลังถ่ายรูปเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> น้องอันกำลังไปถ่ายรูป มันเห็นข่อยบ่จัก เอา ถ่ายรูปต้องยัน
อ่าพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ได้ ได้รถแล้วเนาะ
มันบ่ได้ยินเลยนี่บอกดังๆได้รถได้ ขี่เมื่อเองได้นี่
เอกสารยังเป็นอาหารหรอ
มันแต่ว่ารถอัน
อ๋อได้แนะนำตัวเอกสารเด้อ ตัวนี้เป็นกลุ่มรับประกันรถเนาะ รับประกันปีหกเดือนกรณีรถถ้ามีปัญหาขี่บ่ม่วนหยังมาเช็กมาสอบแม่นให้ถือตัวนี้เข้ามากับอ่ารายละเอียดทุกอย่างเรารับประกันมันสิอยู่ในนี้มีแต่ให้ลูกค้าอ่านเพื่อ แต่ว่าเรารับประกันเกี่ยวกับหยังกับหยังเนาะ เพราะเวลามันจะอธิบายมันก็มันจะอธิบายเบิดมันสิยาว
ได้ป้ายเดือนหนึ่งพอได้ป้าย
กับอ่าเงื่อนไขในการเข้ามาเช็กสอบเนาะทำอิฐนี่แม่นขี่ละพันกิโลให้เขามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นี่มันสิมีห้องตาราง ตอนเขาออกรถใหม่ๆทำอิฐพันกิโลเพิ่นให้เขามาเช็กว่าเช็กมันสิมีเช็กน้ำมันของน้ำมันเครื่อง แล้วก็หัวฉีดมันเที่ยวที่สองนี่แม่นสี่พัน สี่พันนี่แม่นให้เขามาน่ะคัน แล้วก็แต่ยะต่อไปมันหกพันแปดพันแม่นเช็กตามศูนย์เขาวางมาเนาะแต่เนาะมาตรฐานของศูนย์เขา คันเราเข้ามาเช็กตามมาตรฐานตัวนี้มันสิเฮ็ดให้รถเราใช้ได้โดน กับตัวนี้ให้ถือเข้ามาเวลาเขามายิงป้ายเด้อให้ถือตัวนี้เข้ามากับจะถามป้ายทำหยังก็โทรแต่เบอร์ก่อนมีเบอร์ข้อยตัวนี้
เดี๋ยว สิส่งสำมะโนครัวมาให้อ้าย
โดยสำมะโนก็ส่งเบอร์ โอเค แล้วจะรถลงให้เด้อ
อ่ะอัน มากแต่ว่าสีนี่
รับประกันปีปี
ปีหกเดือนสิบแปดเดือน
ปีหกเดือนนี่จะจักบ่หรือหรือเบิดโต
เปิดปิดก่อนก็ได้
พ่อ
รับประกันเฉพาะประกัน
เอาได้รถออกมาให้พ่อพี่น้องเดี๋ยวสิเมือก่อน ขี่คนละคันพ่อพี่น้อง น้องอันสิขี่รถใหม่เมืออาน้อยก็ขี่อาบ้านก็ขี่คันนั้น บ๊อบบี้ก็ขี่คันตัวนี้ตอนขี่มา
ใส่กระตามั้ง
เดี๋ยวน้องอันสิขี่เมือไป มา โอ้ตกพี่ ไปพี่น้องเมือกันเด้อเดี๋ยว ได้ สามสิบกิโลแล้วพ่อพี่น้อง เบิ่งเชียงใหม่ พ่อพี่น้องตอนนี้น้องอั๋นก็ขี่เข้ามาในบ้านเนาะเพราะว่าสิไปให้อีแม่ผูกแขนพ่อพี่น้อง มาแต่ปากเซเลย ประมาณขี่มาพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเข็มไมล์เพราะว่าซื้อมาใหม่ๆหั้นเข็มไมล์มันสิศูนย์พ่อพี่น้อง ว่าปากเซมันจักกิโลมันก็สิเข็มไมล์มันก็สิขึ้นเท่านั้นพ่อพี่น้อง อ่าตอนนี้เข็มไมล์มันขึ้นอยู่ที่ มันขึ้นอยู่สี่สิบสี่กิโลพ่อพี่น้องสี่สิบสี่กิโล เดี๋ยวตอนนี้น้องอั๋นสิขี่เข้าเมือบ้าน สิเอาเมือบ้านตั้งหลัง ที่แรกหั้นน้องอั๋นแวะเรือนเด้อพ่อพี่น้อง อ่าวน้อยกับอีแม่บอกว่าเอาเมือบ้านเลยบอกว่า ให้น้องอั๋นหั้นเอาเมือให้อีแม่ผูกแขน น้องอั๋นก็สิเอาเมือเลยเนาะพ่อพี่น้อง เอาเมือให้อีแม่เลาผูกแขนรถ เพราะว่าซื้อรถใหม่ต้องผูกแขน เพราะว่าซามสิมาฮอดพ่อพี่น้องเอ้ยน้องอั๋นขับมาเอง ไปซื้อไปซื้อแล้วก็ขับมาออกมาเลยแต่ร้านพู้น น้องอั๋นก็บ่เคยขับออกมาจากปากเซจักเทื่อพ่อพี่น้องครั้งแรกไปซื้อรถ เทื่อทำอิฐก็ ขับมาเลย ก็ขับครั้งแรกอีกพ่อพี่น้องขับออกมาแต่ปากเซ มาฮอดทางท้ายพ่อพี่น้อง เมื่อย โอ้ยน้องอั๋นขับรถออกมาแต่พู้นแต่ซื้อ เดี๋ยวจักหน่อยถ้าเรือเพิ่นข้ามรถ แล้วเดี๋ยวเอิ้นเรือเพิ่น เป็นจั่งใดพ่อพี่น้อง งามอยู่บ่หรือว่า สีนี้ พ่อพี่น้องว่างามอยู่บ่สีดำเพราะว่าส่วนตัวน้องอั๋นก็มักสีดำอยู่แล้วพ่อพี่น้อง ก็รถมันมีสีดำก็เลยอยาก ก็เลยซื้อสีดำ ร้อน อ่ารถนี่สรุปราคา เนาะพ่อพี่น้องเป็นเงิน ลาวหั้น ยี่สิบสองล้านแปดแสนกีบพ่อพี่น้องเดี๋ยวน้องอั๋นสิคิดเป็นเงินไทยให้เบิ่งเนาะว่ายี่สิบสองล้านแปดแสนกีบนี่เท่าใด ประมาณหกหมื่นแหละจักหกหมื่นเท่าใด เดี๋ยวอันนี้เอิ้น เรือพ่อพี่น้อง เอิ้นเรือเพิ่นก่อน เดี๋ยวสิเอาเมือให้อีแม่ผูกแขนพ่อพี่น้อง เพราะว่าซื้อรถใหม่ต้องผูกแขน ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผูกแขน ถ้าเรือมาก่อน น้องอั๋นบ่หาญเอาลงเด้เดี๋ยวสิให้เจ้าของเรือเอาลงให้ ไป ขับกูขับขับมาเองแต่อันนั้นผู้ใดแต่ซื้อผู้ใดนี่ ไปพี่น้องน้องอั๋นเอาลงบ่ได้ให้บ่าวเต้ยเอาลงให้ บ่าวเต้ยแล่นเรือมื้อนี้ อุ้ย เข็มไม้หาก็อันนั้นนะกำลังขึ้นตอนขี่มา จับเพื่อบ่ เบิ่งสิไปจับเพื่อให้ ไปเอาขึ้นด้วย เรียบร้อยพ่อพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้ว น้องอันเอาขึ้นบ่ได้ มีคนอยากข้ามอีกแล้วไปขอบใจเด้อเพิ่นน่ะสิเอาเงินมาจ่าย สิบพัน ไปเพื่อนพี่น้องขับเมื่อเพื่อน เป็นจั่งใด
โอ้
ก็งามนะเฮ้ย
โอ้ได้รถใหม่
ล่างเลย
<laughs> สวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง
ข้อยขับมาเองเด้นี่
อ่ะสบายดีนะลูกสบายดีเนี่ย
แม่นบ่ บัดอันนั้นได้ใส่บ่บีให้เบื่อ
อ่ะยินดีน้ำบัก
บ๊อบบี้กับเอื้อวันมานำ
ได้ซะ
ยินดีน้ำบอกอันเนี่ยสบายดีอันอันป้าสบายดีสบายดี
หลัง อ่ะสบายดีนะ
อู้
เออสบายดีทั้งหมดสบายดี
สวัสดีนะ
สบายดีนะ
จ้ะ
สวัสดีนะ
อ่ะสบายดีเนี่ยลูก
สวัสดีนะ
เออยินดีแล้วบอกอันได้รถไหม
<laughs> ยินดีนำบ่อันเด้อว่าสิเด้อว่าสิครับเบิ่ง
โอ้เอาแบบของ
ซื้อแล้วก็ขับมาเลย
แล้วว่าสิเอาพีซี
แต่ของไอ้ปีด้วยเนาะ
เอ็กซ์ ผู้
โว้มันแพงได้
นะ
สามสิบแปดล้าน
พี ซี เอ็กซ์ คันบ่
เออ
ตัวหมักสีดำเนาะมีสีหยังเนี่ย
โอ้คักเด้หน้าจอมันเป็นจังซี่เนาะ
มีสามสีนี่ สีดำสีฟ้า
มีหน้าจอนี่
สีแดง
งามโอ้โห
มีหน้าจอแสดงแบบอันนี้เป็นจอแสดงผล
เปลี่ยนกันนะเฮ้ย
เสียดายแต่
เปลี่ยนกันนะ
เสียดายแต่เข็มมันบ่อันนี้เนาะ
เดี๋ยวเอามาให้อีแม่ก่อน
สี่สิบหกกิโลแล้วโอ้มาฮอดพอดีสี่สิบหกกิโล
หั้นเด้ ขี่มา
เสียงกูว่าเสียงรถ ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ เหมือนกัน
โอ้มีบอกเลขอีกแล้วฮะ
ตอนเสียงมัน
ขาข้ามสตาร์ทได้บ่นี่โอ้
ได้
เดี๋ยวสิเป็นแบบรถตัวนะข้ามขาลงสตาร์ทบ่ได้
ไปนิ้วขึ้นไปเมื่อเฮือนเอาไปให้อีแม่เป็นใจแม่
ไปเนี่ยไปไป
งามอยู่บ่ งามบ่เอ้ยจอย
บ่มักสีมัน
เอ้ยจอยบ่มักสีเอ้ยจอยว่าบ่งามปานใด เอามาให้เจ้าผูกแขนได้นี่
เอามาให้อันนี้ก็งามจ้ะ อ้าวไผโทรมาอีกแล้ว สีลำ
เด้พ่อพี่น้อง
เสียงรถหลังกลัวรถใหญ่ๆสูง
เอามาให้อีแม่ผูกแขน
งาม
อันนี้ลอง
สวัสดีพี่น้อง
ลองอันนั้นเบิ่งเบิ่งหาสตาร์ทเบิ่งเบิ่งจะว่าเสียงเป็นจั่งใด
เออ มาตัดไปเด้อโอ้ยบ่มีสัญญาณไฟดับหาตรงมัน ไฟดับไฟดับปาดมาสูงอัน
สูงว่ะ
ป้า อ้ายบ่ได้มานำกันบ่
มาแล้วอยู่เนาะ
หนุ่มดีเลย
จะว่าราคาเท่าไหร่
อะไร
ซาวสองล้าน
อ๋ออันจะเราหาเจอรถเนี่ยนี้ ลูกแพะแท้
รถแนวอื่นแฮ่งแพง
บ่
ซาวสองล้านแปดแสน
นี่ซะสอง
รถบักสุกหั้นซาวเจ็ด
สาวสามละ ป้าโดนคือบอกสุดเท่าเจ็ดตะกี้เท่า สาม
ตะกี้ซาวสามซาวสี่รถสุกสุกซาวเจ็ด
อันนี้ซะสอง
อันนี้ซาวสอง
สามรถบักซุกตะกี้นะ เท่าปลายเท่าสองเท่าสามมันเท่าเจ็ด
รถบักสุกหั้นซาวเจ็ด อีว่าถาม
ขึ้นอีดีขึ้นอีดอขึ้นเป็น ห้าหกล้าน เป็นหมื่นขึ้นสองหมื่น
กูขี่เป็นเด้กูสิซื้อเอา
ขี่ อืม ใจสิมาขี่วะ
เออสิซื้อมาขี่ <laughs> ขี่เป็น
มาบ้านกันสบายดีพ่อพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อพี่น้อง
คือดอกไม้หน่อย
เดี๋ยวอีแม่เลากำลังสิผูกแขนรถ
เราจะหมุนว่า เราจะหมุนเนาะ สวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง สวัสดีมาเบิ่งรถใหม่น้องอันเนาะ ลองขี่ในเด้ออัน
อืม
เด้อสิผูกแขนโดดคำคูณให้ลูกให้ด้านให้เถาอันซื้อโดดไม้ แม่เป็นคนผูกแขนให้
อย่าให้อีแม่ผูกแขน
ให้คำให้คูณอุดหนุนอยู่ดีมีแห้งไปโรงเรียนปลอดภัย เอาเนี่ยผูกกันเด้อ
เมียแล้วสิว่าแนวผูก ป๊าด คักขนาดนั้น ซื้อได้ก็
อืม ซื้อซาวสามล้าน
สามล้านอุ้ยถ้าเป็นเงินบาทเท่าไหร่
หกหมื่นกว่า
หกหมื่นกว่า
แม่เจ้าคือบ่ผูกใส่อันนี้แหมนี่ ผูกใส่อันนี้มัน มันจั่งบ่ได้แกะหั้นนะ
อันนี้มันแกะบ่
เดี๋ยวบัดเรามาขี่เดี๋ยวเราสิได้แกะหั้นนะ อื้อผูกใส่อันนั้นมันจั่งได้บ่ได้แกะ
อันนี้คำคูณให้ลูกให้หลานเด้อ อุดฐาน ไปซื้อใหม่ ไปเที่ยวโรงเรียน
แม่นคือกันสิโอ๊ยบ่มักแนวเบิ่ง
ก็บ่ซักแล้วเนาะ เป็นลมฐาน อืมขำคูดขำคูดอยู่ดีไม่แห้งความชุ่มชุ่มเย็นไปบ่ให้ค่ามาบ่ให้ของเด้อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเด้อ
ให้รถเรียกลูกว่าไหม
เบิ่งแย่งเบิ่งแย่งลูกหลานขำคูดให้เขาเด้อ นะเท่านั้นแหละ
ป๊า ด กะกะให้คอยลองขับอยู่บ่อัน
ขับรถแหละ
แผลเก่ายังเพิ่นนะคะสิเพิ่มแผลใหม่
ปีใหม่พ่อแม่พี่น้องปีใหม่อันนั้นเนาะ
เออรถรถล้มเมื่อวาน
รถ รถซาเล้งตกเซ
รถซาเล้งตกเซ่เนาะพี่น้อง
ไปเบิ่งในคลิปปีใหม่พู้นแหละถ้าอยากเบิ่งเดี๋ยว ก็ยัง
กะอยู่ว่าเขาบ่กะแล้วเขารถใหม่ๆจังซี่เขายังบ่กะ นิ้วขึ้นละนิ้วนิ้วนิ้ว
สูงเนาะไปเนาะ สูงหน่อย
สูงเนาะไอ้จอยพอดีขาขอถึงขาไอ้จอยขาอีโดถึงอยู่บ่เด้
ขากูบ่ถึง ถึงเลยแบบแบบนี้อันนี้เด็ดๆอยู่
วะ ไปนิ้ว
คือจ้อยว่าเสียงมันบ่คือเสียงเวฟไอแล้ววะ
ว่าคือเสียงอันหยังวะ คือเสียง ซี พี อาร์ น่ะมัน
โอ้คือเสียงรถแบบว่าบ่มีเด็กเหรอวะ
เออ คือเสียงรถใหญ่ๆหั้นนะอีบ่
อืม
รถอีหยังถ้าเขาเอิ้นเอิ้นรถอีหยังเนาะ ออกแล้วไอ้จอย นิ้ว รถบรรทุก รถไปดึงซ้ายขึ้น ไอ้จอยดึง
อ่าพ่อพี่น้อง อันน้องอั๋นว่าสิ เอารถหั้นไป ให้อีแม่เบิ่งเนาะแต่ว่า มันเป็นอาทิตย์พู้นซ้ำสิได้ ซ้ำสิเอารถออกไปพู้นพี่น้อง จอดไว้อยู่ในบ้านเป็นอาทิตย์พู้นซ้ำน้องอั๋นสิได้เอาออกไปใช้ออกไปเที่ยวก็เลย สิสิอยากลงคลิปหั้นนะก็เลยว่าบ่ได้อยากท้าทายอีแม่ก็เลยสิ จบคลิปเลยพ่อพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปเนาะพ่อพี่น้องก็ฝาก แหน่เด้อพ่อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อพี่น้องบ๊ายบาย